มีมีรายงาน อะไรผิดปกติมาบ้างไหมคะ
ก็ได้รับรายงานนะครับ การจัดการเลือกตั้งรับสมัครเลือกตั้งทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ ในต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังมีความเรียบร้อยดีครับ ครับ
ค่ะเห็นมีทางพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีความผิดปกติเริ่มมีการรวบรวมบัตรประชาชนแจกเงินที่มีรายงานเข้ามาบ้างหรือยังคะท่านประธานคะ
เอ่อยังไม่ได้รับรายงานนะครับถ้า เป็นความปรากฏก็กกต.ก็จะตรวจสอบดูนะครับ
ค่ะท่านได้กำชับทางด้านของเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
คือ ทั้งก่อนและหลังนะครับเราได้กำชับอยู่แล้วนะครับเรื่องการให้ความรู้นะครับผู้สมัครและพรรคการเมืองนะครับให้หาเสียงในกติกานะครับโดยเฉพาะเน้นย้ำเรื่องการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ
ค่ะ
เราดำเนินการมาตลอดครับ
ท่านคะ ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนเนี่ยค่ะเรายังยืนยันว่ายังจะจัดการเลือกตั้งได้ใช่ไหมคะหลายคนก็กังวลนะคะ
ครับเราเดินหน้ามาไกลแล้วนะครับ เรามีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาและการเลือกตั้งเนี่ย ก็คือมันต้องเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศตามกฎหมาย ในขณะนี้ก็ได้รับรายงานว่ามีการรับสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบ นะฮะโดยนำหน่วยรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับให้ห่างไกลพื้นที่ปะทะยังเรียบร้อยดีครับ
ค่ะแต่พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันอยู่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยพอขยับเข้ามาการที่ ในอนาคตที่ประชาชนจะต้องมาใช้สิทธิ์นะคะท่าน หลายคนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยค่ะเราได้มีการประสานอะไรไว้ล่วงหน้าไหมคะ
คือเราประสานแล้วก็ได้ ออกแนวปฏิบัติหรือระเบียบรองรับในสถานการณ์ถ้าถ้าถึงวันนั้นจริงๆนะฮะเราก็จะมีวิธีการเลือกตั้งให้เกิดความ บริสุทธิ์ยุติธรรมและก็สุจริตครับเราเตรียมไว้แล้วครับ
ค่ะยังไงก็เดินหน้าใช่ไหมคะท่านนะที่จะจัด
เรามาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องเดินหน้านะครับครับ
หลายคนกังวลเรื่องของความเข้าใจที่จะต้องทำประชามติไปด้วยเนี่ยค่ะท่าน จะรณรงค์ยังไงบ้างคะ
คือคือเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจว่า ไอ้การทำประชามติล่วงหน้าเนี่ยมันไม่มีนะครับ
ค่ะ
กฎหมายกำหนดหรือให้อำนาจไว้ ทั้งๆที่ในกกต.เองเนี่ยอยากทำให้
ค่ะ
เพราะรู้ว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะครับแต่กฎหมายเนี่ย มันไม่สามารถทำได้เราก็เพียงแต่ ต้องช่วยกันรณรงค์นะครับว่า ให้ไปใช้ออกเสียงลงมตินะฮะแล้วก็จะมีการลงทะเบียนระหว่างวันที่สามถึงวันที่ห้า จะเห็นได้ว่าเวลามันจำกัดมากนะฮะซึ่งมันมีจำกัดเรื่องระยะเวลากับหน่วยงานอื่นด้วยก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในการลงทะเบียนเพื่อออกเสียงประชามตินะครับครับ
อยากให้ท่านย้ำ
ตกลงเรื่องประชามติเนี่ยต้องรอรัฐบาล วันที่สองใช่ไหมหรือก่อนหน้านั้น
คือต้องรอประกาศเป็นทางการ รอนายกประกาศเป็นทางการ
จะเร็วกว่าวันที่สอง
แต่ยังไงก็น่าจะทำมันเดียวกันใช่ไหมท่าน
ไม่ไม่ไม่น่าน่าน่าจะเป็นเรื่องของท่านนายกแต่ว่า ตามกฎหมายเนี่ยท่านต้องประกาศวันที่สองครับ
แต่ว่าวันลงทะเบียนก็ นอกเขตก็จะมีแค่สามวัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วระบบกกตสามารถรองรับคนไม่ให้ระบบมันล่มนะครับถ้าเป็นลง
ก็คือเราเตรียมการไว้แล้วเมื่อวานมีการซักซ้อมนะครับเตรียมการเเลือกตั้งสสแล้วก็ประชามติที่โรงแรมเซ็นทรานะครับทุกหน่วยงานก็มาเตรียมความพร้อมนะครับนอกจากกกตแล้วจะมีหน่วยงานอื่นที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับก็ก็คิดว่าเป็นเวลาที่จำกัดแต่เราก็เตรียมนะฮะเอาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนะฮะเอาเอามาแก้ไขครับ
พรุ่งนี้แหละคะ
สรุปว่าพรรคการเมืองเนี่ยสามารถรณรงค์เรื่องการทำประชามติได้ไหม
พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ที่ต้องสมัครแล้วก็มี บุคคลที่เป็นระดับหัวหน้าพรรคแคนดิเดตเนี่ยค่ะได้มีการประสานในการดูแลความเรียบร้อยยังไงไหมคะ
อ๋อเราเรามีมีภาษาอยู่แล้วเรามี เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างๆพวกนี้คอยดูแลอยู่แล้วนะครับ คิดว่าคงเรียบร้อยนะครับเพราะเราเตรียมไว้แล้วครับ
นะครับขออีกรอบหนึ่งเรื่องประชามติว่ารณรงค์ได้แล้วพรรคการเมืองชี้นำได้ไหมครับว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 น่าชี้นำได้
อ๋อเรื่องประชามติ
ได้เฉพาะขั้นตอนครับ
ครับ ได้เฉพาะขั้นตอนนะครับนะครับ
ท่านประธานมีอะไรอยากฝากถึงประชาชนไหมคะเป็นห่วงยังไง
ก็ฝากอย่างนี้นะครับคือ อยากให้ ประชาชนเนี่ยนะฮะออกมา ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ ให้เยอะ ให้มากขึ้นเพราะว่าอยากให้มีสถิติให้มากกว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะฮะ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านออกมาใช้สิทธิ์ มากเท่าใดเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวชี้ ชี้วัดว่าท่านได้สนใจทางด้านการเมือง ผมเชื่อว่า เราจะเลือกเลือกสส ได้สสนะครับ ที่ดีมีคุณภาพมีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะแล้วก็สสพวกนี้ก็จะเข้าไปเป็นผู้บริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติผมว่า ประเทศหน้าเราเดินหน้าได้นะครับฝากทุกคนเลยนะฮะว่า ให้ช่วยมาหาเสียงแล้วก็เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นผมว่า พรรคการเมืองทุกพรรคควรที่จะสู้กันเรื่องนโยบายนะครับนโยบายการหาเสียงนะครับ ว่า นโยบายของท่านเนี่ย สามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนประเทศชาติอย่างไรนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ครับครับ